เดี๋ยว นี่เลยครับ
โอ้เป็น บ้านสวยใน บ้านสวยใน
เพราะว่ามี ตรงเนี้ยเคยถูกค้นเจอภาชนะ พิมายดำ ภาชนะที่เจอ
So here they have found the pottery at the black ที่มา here the black pottery. Maybe in 2005.
Yes.
ด้านในได้นะ ดีที่สุด
ก็จะ พิมายเนี่ยครับ แต่ว่าไม่เคยล้างคนอยู่ตั้งแต่แบบวาง
เชิญทุกท่านรับชม งานก่อนได้นะครับ เดี๋ยวสักครู่ผมจะพาขึ้นไป ไม่ต้องขึ้นครับผม <laughs> อยู่แค่ข้างล่างครับผม อันตรายครับ เชิญรับชมงานก่อน
บ้านนี้กี่ปีแล้วเนี่ย บ้านนี้กี่ปีแล้วอ่ะ
เกือบร้อยเลยครับ
เลย100 ปีแล้วครับ
เหรอ
เกิน100 ปีครับ ก็ จริงๆข้างในเนี่ยก็ จะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่อาจจะสภาพ เพราะว่าไม่ได้ถูกบำรุงรักษามาสักพักนะเราก็เข้ามาจัดแสดงงานศิลปะที่จะเห็นตามมุมเสาเนี่ยก็จะเป็นงานของศิลปินที่ชื่อว่ารัชตะครับก็ มันจะแยกรูปแต่ละชิ้นเนี่ย มี9 ชิ้นนะครับแยกออกจากตามเสาซึ่ง บริเวณโดยรอบเนี่ยก็จะเล่าเรื่องของเรือในโอภาชนะที่เผาพิมายดำพิมาย Black Pottery แล้วก็มีวิถีชีวิตและชุมชนของบ้านส่วยครับ ซึ่งเนี่ยสภาพ ตัวบ้านหรือตัวพิพิธภัณฑ์ก็ตามเนี่ยครับแต่ว่า มันก็ยังมีเรื่องราวอยู่เพราะว่าคนส่วยเนี่ยก็เป็นคนอีกชาติพันธุ์หนึ่งที่อพยพเข้ามาอยู่ในพื้นที่อย่างเงี้ยก็จะมีความหลากหลายในพื้นที่เองนะครับเพราะว่า คนส่วยเนี่ยก็ไปอยู่หลากหลายพื้นที่ครับที่มาเองก็คือหนึ่งในนั้นครับ
อ่ะ
ก็ตรงนี้ก็จะมีเก็บเรื่องราวบางอย่างของเรือโปงนะครับซึ่ง
ก่อนเกิดเป็นเมืองพิมายชุมชนก่อนที่จะเป็นพิมาย
หาได้ยากแล้ว ในปัจจุบันนะที่มาก็ยังมีอยู่ ก็เป็นการทำเรือโดยการใช้ต้นตาลทั้งต้นนะครับมาตัดแล้วก็ผ่าครึ่งแล้วก็ขุดลงไปอีกที จริงๆเมื่อกี้ลำจากหลาดที่เราเห็นถ้าใครสังเกตก็อาจจะพอมีเห็นอยู่บ้างนะเพราะเขาก็ยังพายเรือมาเก็บปลาเก็บอะไรทุกวันมาลงมองเก็บทอง ครับก็ เนี่ยครับพิพิธภัณฑ์ชุมชนบ้านสวย
พาไปดูกันหมด
ก็เรื่องราวเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่อันนี้เทียบไทม์ไลน์ก็จะเห็นว่าเริ่มมาก่อนตั้งแต่สมัยมีที่จะมีปราสาท อยู่กลาง